หากคุณต้องการเห็นการระเบิดของอาวุธนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง ระเบิดที่มีชื่อว่า Trinity แบบที่ชัดเต็มสองตา ผมแนะนำให้คุณดูในโรงภาพยนตร์ Imax Major Cineplex นั่นเองครับ และตำแหน่งที่เราจะเห็นระเบิดนิวเคลียร์ชัดที่สุดก็คือตำแหน่งหน้าจอตรงนี้เองครับ โอ้เรามาดูกันว่ามันจะชัดแค่ไหน ผมนี่แทบอดใจรอไม่ไหวแล้ว ไปครับทุกคนไปดูกัน ตั้งแต่นี้ไปผมขอตั้งชื่อตำแหน่งที่นั่งเบอร์สิบหน้าจอตรงนี้ว่าที่นั่ง Sunshiro ครับ ดูสิครับ ขานี่สามารถยืดได้เต็มที่เลย โอ้โห ไม่มีใครบังครับ ปกติผมไม่ชอบหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ อย่าง Interstellar เนี่ย ผมดูไปไม่ถึง สิบ รอบเองครับ ส่วน Oppenheimer ผมคงดูไม่เกิน สิบ รอบเหมือนกันครับ ระหว่างชมภาพยนตร์ ผมก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่ฉากการระเบิดปรมาณูทรินิตี้อันยิ่งใหญ่ของหนังเรื่องนี้จะออกมาสักที ซึ่งเราจะไม่เห็นการระเบิดในช่วงต้นของเรื่องแน่นอนครับ เราจะเห็นการเดินทางของตัวละครตัวหนึ่งซึ่งกว่าเขาจะมาเป็นผู้สร้างระเบิดนิวเคลียร์อันยิ่งใหญ่ได้นี่ เขาต้องผ่านประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง กว่าจะมาเป็น Oppenheimer ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นักแสดงแถวหน้าของฮอลลีวูดมาหลายคนเลยครับ เขายอมลดค่าตัวเพื่อไม่ให้หนังเกิน budget ที่วางไว้นะครับ
Have a twelve month head start.
ยกตัวอย่างอย่างแมตต์เดมอนคนนี้นะครับ เขาสัญญากับภรรยาว่าเขาจะพักงานฮอลลีวูดไปก่อน ยกเว้นแต่ถ้าโนแลนทักเขามาขอให้เขาไปร่วมแสดงไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่ เขาจะร่วมแสดงทันที แมตต์เดมอนและคริสโตเฟอร์โนแลนเคยทำงานร่วมกันใน Interstellar นั่นเองครับ ในการชมภาพยนตร์นั้น เราจะเห็นฉากที่เป็นฉากสีและฉากที่เป็นขาวดำซึ่งมันมีความหมายนะครับ ผมจะไม่ spoil มันหมายความว่ายังไง ไปหาคำตอบได้ในโรงภาพยนตร์ครับ รู้ไหมครับว่าการถ่ายภาพยนตร์ผ่านฟิล์ม Imax เนี่ย ปกติแล้วจะมีแต่สีนะครับ แต่โนแลนสามารถหาฟิล์มที่มันเป็น Imax ขาวดำมาให้ได้โหเขาสุดยอดมากๆ อันไหนที่ต้องได้ เขาจะหามาจนกว่ามันจะได้ครับ และฉากที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือฉาก sex scene อันเร่าร้อนของหนังเรื่องนี้ ซึ่งมันมีถึง สอง ช่วง สอง เวลานั่นเอง ผมนี่ปิดตาแทบไม่ทันเลยทุกคน ซึ่งแน่นอนหนังเรื่องนี้ไม่มีการเซ็นเซอร์นะครับ ใครพาเด็กๆลูกหลานไปด้วย ให้ปิดตาให้ทัน โชคดีผมปิดตาทัน ผมเลยไม่เห็นภาพอุจาดแบบนี้ครับ อุ้ย ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงช่วงการระเบิด ผมก็ว่ามันก็คุ้มค่ามากแล้วในการดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ Imax
Will ensure a peace mankind has never seen.
เราไม่ต้องรอให้ถึงตอนจบเรื่องนะครับ ครึ่งกลางเรื่องเราก็จะได้เห็นการระเบิดอันยิ่งใหญ่ของระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลก ระเบิดทรินิตี้นะครับ ซึ่งในตอนครึ่งหลังนั้น เราจะได้เห็นตัวละครของเราต่อสู้กับตัวร้ายนะครับ ซึ่งนำแสดงโดยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ซึ่งแสดงเป็นไอรอนแมนนั่นเองครับ ซึ่งเขาแสดงได้เลวมากๆเลยครับ เป็นคนเลวที่เลวจับใจครับคนนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมให้คะแนนไป เก้าสิบเก้า เต็ม สิบ นะครับ ใครให้มากกว่าผมโพสต์ใต้คลิปเลยครับ ผมว่าในโลกนี้ไม่มีใครให้คะแนนเป็นกลางเท่าผมแล้วครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมจะฝากด้วยลูกระเบิดทรินิตี้ลูกนี้ อันนี้เป็นจากสารคดีจริงๆนะครับ จากภาพจริงๆที่เป็นระเบิดจริงๆ และนี่คือการระเบิดจริงๆของทรินิตี้ที่เขาทดลองนะครับ ตอนที่เขาทดลองนั้น มีชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ ทางการเขาแจ้งว่าเป็นการระเบิดของคลังแสงนั่นเองครับ เพื่อไม่ให้ใครรู้นะครับ เป็นความลับทางราชการนะ ดูดอกเห็ดสิครับ สวยจริงๆเลย ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Story นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ